สวัสดีค่ะจากอิงแลนด์ค่ะ สวัสดีสุภูสุคน
โอเค สวัสดีจากอิงแลนด์ค่ะพี่น้องค่ะ สวัสดีทุกคนจ้า วันนี้ที่ป้ายรถเมล์จ้ะ <laughs> จะไปนั่นจ้ะ จะพาน้องเมลีไปลีด แต่ว่านั่งรถประจำทางไปนะคะ โอ้ sorry <laughs> นั่งรถประจำทางไปจ้ะ เป็นครั้งแรกที่ไปโรงพยาบาลแล้วนั่งรถประจำทางเนาะ ปกติแล้วพ่อไม้จะเป็นคนพาไป แต่อาทิตย์นี้พ่อไม้ยุ่งมากๆแล้วจ้ะงานเยอะ ทรายก็เลยไปเองได้จ้ะเนาะ ไปเองได้นั่งรถประจำทางไป พาน้องเมลีไปไอเอาประสบการณ์ไปด้วยเนาะเมลีเนาะ
จ้า
หนาวจ้ะหนาวไปไปจ้ะ
No, no.
รถมาแล้วจ้าน่ะเห็นไหมรถสีแดงๆอ่ะจ้ะ number seven
I'm scared.
มาแล้ว ไปขึ้นไปเลยค่ะลูกไปดูไอ้นั่นส่องดูเฉยๆ market เขาเปิดไหม ตอนนั้นมา market ปิด โอ้ แสดงว่าเปิดเป็นบางร้านเลยนี่ โอ้ มีเปิดแล้ว เปิดแล้ว เปิดแล้วนะจอยเอ้ย market เปิดแล้วเดี๋ยวแม่จะพาซื้อผลไม้ไป มีเป็นบางร้าน not a lot นี่คือจุดอย่างก็เขาเรียกเด็ก town hall ไหมจ๊ะ town hall ตรงที่ประจำเมืองแหละแม่เนาะถ้าถึงตรงนี้ทรายจำได้จะถามคนมาเรื่อยๆพี่น้องคะโอ้จอยไม่รี <laughs> เดินไกลมากเลยวันนี้ นี่จ้ะทรายไม่ค่อยได้เดินมาสักทีเนาะศาลากลางประจำจังหวัดลีดนะจ๊ะที่ทรายมารับไอ้สัญชาติอังกฤษนะแม่จ้ะนี่ละตรงนี้ล่ะ ไม่ไกลจากโรงพยาบาลที่ทรายตามหาละวัน แอล จี ไอ เห็นแล้วเห็นแล้ว
Linda.
<laughs> เออจ้านั่นจ้ะโรงพยาบาลเพื่อนข้างหน้านั่นยาวไปนู่นใหญ่มากจ้ะโรงพยาบาลเนาะมันก็จะเป็นแบบว่าอ่าซีกไหนของไอ้โรงพยาบาลที่เราจะมานะจ๊ะลีดนี้เป็นเมืองใหญ่มากค่ะพี่น้องคะทรายจำไม่ได้หรอกพี่น้องเอ้ย <laughs> วันนี้พาน้องมิลีเดินหาโรงพยาบาลตอนนี้หาเจอแล้วถามมาเรื่อยๆจ้ะโรงพยาบาลนี้ใหญ่มากๆนะจ๊ะเนาะเป็นโรงพยาบาลมหาวิทยาลัยจ้ะอ่ามันก็จะมีหลายเขาเขาเรียก wing เนาะจ้ะอยู่นี่ก็คือเป็นแต่ละปีกแต่ละทางอะนะอันนี้เมลีมามาด้านนี้บรับรัตอย่างไงเมลีบรัตทอน wing เห็นไหม <laughs> เนาะนี่แหละก็จะยาวขึ้นไปนู่นแหละทรายจะลาดไปฝั่งนู้น ยินไอตัวเล็กนะลูกปะ ไปลูกปะ เมลี่มาหาแม่ ไปนู่น มามาจับมือแม่นี่ลูก นู่นเราจะเดินไปฝั่งนู่น เราไปเลี้ยวซ้ายตรงตรงรถเข้าตรงนั้นน่ะอืม เราไม่อยากเข้าไปในนี้เพราะว่ามันต้องเดินผ่านหลายตึกข้างในนะจ๊ะ เดินลัดไปทางนู้นเนาะ เดินลัดตามซอกตามมุมเอาจ้ะ เราต้องเข้าในโรงพยาบาลเพราะมันมีหลายตึก <laughs> หมดห้องเหลือแต่เมลีนั่งรอจ้ะเขาจะนัดไม่เยอะจ้ะ เนาะ กว่าจะผ่านเข้ามาต้อง กรอกประวัติไปล้างมือโว้ยยังก็จะเข้าห้องขังจ้ะ <laughs> เนาะเมลีเนาะ เออตะกี้เมลีก็ไปทำอัน อี ซี จี เสร็จเรียบร้อยแล้วตะกี้นี่เขาก็เลยนั่งรอพบแพทย์ปกติห้องนี้จะเป็นห้องเด็กเขาให้เด็กเล่นมีที่เล่นมีนั่นนี่ตอนนี้เขาเอาออกหมดแล้วเนาะที่นั่งเขาก็ไม่ให้นั่งเยอะ ไอ้เห็นไหมให้นั่งสอง สองอันทางนู้นประมาณนี้จ้ะของผู้ชายเหมือนกันทางนู้นห้ามนั่งนั่งสองอันประมาณนี้ เนาะนี่แหละจ้ะช่วงโควิดมันก็ยุ่งยากแบบนี้แหละอันนี้เป็นโรงพยาบาลใหญ่มาก เนาะ
No.
<laughs>
Floor B.
อู้
I fell.
โรบีแล้ว
Doors open.
Quick, quick.
มาลูกมาทางนี้
Doors closing.
ตึกที่เมืองลีดลีดนะจ๊ะตึกที่เมืองเมืองลีดมันสวยมากๆเลยจ้ะ สวยทุกตึกเลยเนาะสถาปัตยกรรมเขาแม่จ้ะใครชอบ ชอบเดินดูแงนดูจนจะล้มแล้วจ้ะ <laughs> เสร็จแล้วจ้ะตรวจเสร็จแล้ว เดี๋ยวก็พาน้องเมดีกลับบ้านแล้ว เบิ่งซอยกันพี่น้องงาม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  ซ้ายมือนี้เป็นห้องสมุดจ้ะ Library นะห้องสมุด คนเริ่มออกมาจับจ่ายใช้สอย แล้วเนาะค่ะเพราะว่าผ่อนปลน ผ่อนคลายมันผ่อนปลน <laughs> ผ่อนคลายเออคลายล็อกนิดหน่อยเนาะเด็กไปโรงเรียน บางร้านเปิดได้อย่างสินะจ๊ะ ก็มีคนออกมาเยอะขึ้น นั้นตลาดจ้ะ ตลาดตรงที่เขาว่า City Leeds City Market นะจ๊ะตรงนั้นไปไหมลี่ เราก็เดินเข้าไปในตลาดนั่นแหละมันก็จะนั่น
Daddy, Daddy.
ฮะมันก็จะไปผ่าน bus station ลูก ตลาดข้างในเงียบจ้ะเขายังไม่เปิดเยอะนะเห็นบ่ ปิดเป็นส่วนใหญ่เปิดตรงที่ตลาดขายปลาขายอาหารทะเลจ้ะ นี้ไปเอาปลา เทลาเฟีย ปลาอย่างไรไม่รู้ นั้นปลาปากเลย ปะแมว look for tilapia ไม่เอาตัวนี้อย่าไปจับเรา
You'll bite your finger.
National Geographic Channel coat.
Cool.
Yeah, she wondered that if she ever done out for the channel.
See, she might have done.
She might have done.
อันนี้มันใหญ่เกิน ใหญ่เกินไป
It's actually cool. <laughs> I want one.
He gets hungry when he sees prawns.
How many do you need? You want to check them out? อันนี้เป็นตลาดข้างนอกเนาะ ยังเปิดไม่หมดจ้ะตลาดข้างนอก เพิ่งมาเลยนี่อาทิตย์ก่อนหรือวันไหนที่จอยมา ตลาดหมายถึงว่าผลไม้ไม่เปิดแต่วันนี้ อาทิตย์นี้เปิดแล้วจ้ะแต่ไม่เยอะเท่าไหร่ อะไรนะเมลี Pound the ball Pound the ball เขาเรียก
So yeah, he's done going to New York.
Oh, I miss you, I miss you. Thank you, thank you very much.
Late. I must tell you, I said I come later and take one.
Pound all.
Yeah, I'll, I'll take it.
Take all that.
And uh, I'll have one of those.
Louise has just been.
Yeah, no, yeah.
ซื้อความบูก่อน
I was with him yesterday. I hope he's not avoiding me.
I don't know. I keep out of it because it's nothing to do with me. And then
Can I have room please?
Two, a quid for that, our kid. Cheers. Now where there you want some tea?
Pound each or two for one fifty here.
Two for one fifty. Anything.
Any two, one fifty now.
Oh, okay, I have hair.
Pound each or two for one fifty here. Pound on your room here. Big box of mushroom a pound.
เอาไม่ดีแม่ไปหาผลไม้อีก เอาองุ่นไหมลูกเมลี่เดี๋ยวแม่ซื้อผลไม้ก่อน The big one. แอปเปิ้ลไป Two for one fifty. Mango ก็ไป
Any more? Pound more.
Powerball.
Two pounds. Anything else? Anything else? Any blueberries, three for one pound. Melons there to clear. Hey, I'll ask them pawpaw, three for the quid pawpaw. Papaya. Ah, my love. Three blueberries a quid. Finish the blueberry.
Can't use all them, can you? All two pound, last six.
Last of the papaya there, girls, clear it off. All them pawpaw, two pound. Last six pawpaw, two quid. All them pawpaw, two pound.
One pound, yeah? If you want to find out, know how this one, you cannot find it. Six. All of them they have in a skin mark. Only only skin mark. These are this is very much. Only skin.
สวยๆนี่ I don't what I don't I don't ขิง หนึ่งปอนด์ What color? มาดิเอาสีอะไรลูกสีดำนะ
بەخوای گەورە ئەزانی وتم وتم حامە گیان ئیشتا تۆ هەر نەهاتم بەس حەمە ئیشەکرد لێرە من ئەمە وتم حامە وتی ئاوتم هاوار ماندوو.
One pound.
Yes, ma'am. وتم هاوار من حەڤدە هەژدە ساڵە برادەریم پێ وتم.
Two for one ไม่เอาอันนี้ลูก
Mommy,
เดี๋ยว
what are these red things?
ฮะ
What are these red?
อ่านด้วยสิลูกนี่อ่านด้วยสิทับทิมเขาเรียกภาษาไทยเขาเรียกทับทิม ซื้อให้แม่หน่อย
Well, it's like blood.
ไม่มันเป็นทับทิมที่แม่เคยกินเอามาแม่เอาสองอัน
وتم ئەزانی ئەو برای تۆیە چی بۆ چی کردو بۆتان.
นี่ละจ้ะไม่มีเยอะเท่าไหร่หมายถึงว่า ร้านไม่เปิดทุกร้านแต่ว่าก็ยังพอมีได้ซื้อนะจ้ะ
Last six two quid.
Sweet as me, half the price. Four
ได้แล้วจ้ะได้แล้ว
Last six four four two pound. Get all your bags.
แล้วก็ฝั่งโน้นอีกสามสี่ร้านจ้ะ ไปลูกปะ หาป้ายรถจ้ะ นี่ number seven อีกประมาณยี่สิบนาทีจ้ะน้องมาดี คนไม่ค่อยมีหรอกจ้ะช่วงนี้ นั่งรอก่อน